คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลานะครับ4อุ้ยเกือบ4ทุ่มแล้วนะครับ ทุกคนก็3ทุ่ม40แล้วนะ ตอนนี้นะครับผม Lucky Neko เนี่ยมาดูกันนะครับ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุนมา 1,000 เหมือนเดิมนะครับ ขอ bet 5นะครับผมอ้าวแต่ bet 5เกมนี้มัน 375 นะ จะไม่เท่ากับ สาวถ้ำที่เราเล่นไปนะครับผม12หมุน5 scatter เอาเรื่อง เกมเนี้ยถ้าคูณมาหน้าลายไม่มา หน้าลายมาคูณก็ไม่ค่อยมา <laughs> มันสลับกันอยู่อย่างเงี้ย โหเสียดายพัดอะ ได้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ยเป็นเลข10โอ้โหทำไมไม่มีหน้าลายมาให้เราบ้างเลย เฮ้ย มีแต่คูณเห็นไหมทุกคน เวลานั่นก็ไม่มีหน้าลาย แต่บางทีก็มีนะ หน้าลายแบบหนักๆก็มีนะครับ จังหวะที่กำลังคูณเยอะๆอะ แต่นานๆแอดจะได้นะ โอ้โห ดอกสุดท้าย โหขาดทุนเต็มๆนะครับ เดี๋ยวลองซื้ออีกรอบหนึ่งถ้าไม่มาต้องลงเบ็ดแล้วแหละ ไปครับผม โอ้โห รอบนี้ เฮ้ย ได้6 scatter เฮ้ย scatter ลงดีนะเนี่ย ปกติได้อยู่4รอบ ไอ้4 scatter 10หมุน เอ้ย ไม่ฟรีละ โอเค ดอกนี้ได้ ไม่ฟรีละหนึ่ง โอ้โห ที่ได้ scatter เพิ่มมา4อัน 4รอบนี่คือ เฮ้ย 192 ตัวแพงมาเฉยเลย รางวัลนะครับ เมกะไปที่200โอ้ย คูณมาเยอะอีกแล้วนะ อ่ะ 5รอบนี้ขอปังๆได้ไหมอ่ะ มีแต่คูณเนี่ย โอ้โห โอเค ได้พัดทุกคน ไม่มีต่อด้วย รอบสุดท้าย เอื้อ คูณ 30 ไม่ได้ใช้งานครับผม เงินรางวัลนะครับ 14 หมุนเลยนะ ทุกคนได้แค่ 299 นะครับ โอ้ ไป ลุยต่อ อ่ะ รอบนี้ก็ยังอยู่ 5 เหมือนเดิมนะครับทุกคน ไม่ 5 ก็ 6 อ่ะตอนเนี้ย คือเวลานี้ scatter ลงดีแต่หน้าลายไม่ลงแค่นั้นเองนะครับ ที่แอดเล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคูณก็มาดีนะทุกคน เอมาช่องแรกได้ไหมอ่ะ โอ้มันนั้นมีไปต่อแน่ๆ 42 ได้หน้าลายเล็กๆน้อยๆดูดิ เอ้า สวย 105 ครับ เอ้ย พัดมาไหมอ่ะ โอ้โห 10 มายาวๆ เงินรางวัลนะครับ เมกะไปอีก 189 ครับผม เปลี่ยนเป็นอะไรสาลาย โอ้โห มีเปลี่ยนเป็นตัวคูณด้วยนะ ขอคูณ 20 สักดอกเถอะ โอ้โห 24 แล้ว โอเค สวยอยู่ จัดไปครับ 208 ซูชิมาช่องแรกทีเถอะ มาไหมเอ่ย ไม่มานะครับทุกคน เจตั้งมาเป็นแถวเลยนะครับผม ก็ super mega ไปอีกนะครับ 387 ครับทุกคน สวยงามคูณ 30 ได้ใช้งานสักที อีกหนึ่งรอบนะ เอ้ย ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหม มีอะไรต่อไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ ก็เงินรางวัลรวมนะครับผม 686 ครับ 12 หมุน แอดซื้อเบ็ดนี้ไปก่อนแล้วกัน ค่อยๆปั้น รอบนี้ได้ 10 รอบแล้ว scatter 4 ตัว บางทีก็มีทั้งหน้าลายแล้วก็ไม่มีทั้งตัวคูณเหมือนกันนะครับทุกคน ไม่มีหน้าลายไม่มีตัวคูณเลย อันนั้นคือแบบบาปจัดเลยนะครับผม <laughs> โอ้โห แมวมาเป็นแถวเป็นโอ้โห นี่ถ้าเมื่อกี้แมวมาช่องแรกด้วยก็ดีนะ ก็จะได้หน้าลายเพิ่ม เปลี่ยนเป็นอะไรอะ เปลี่ยนเป็นตัว A รอบนี้ขาดทุนนะครับ โอ้โห ได้พัดช่วยมาอีก 80 อีก2รอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับทุกคนจะได้อะไรไหมเอ่ยได้ตัว J ไม่มีต่อ ดอกสุดท้ายไม่มานะครับผม เดี๋ยวเราแอดลองซื้อดูที่ว่า bet 10จะเป็นยังไงนะครับผมก็เงินรางวัลรวมไปที่195นะ แหมเกมที่แล้วก็ได้ทุนน้อยนะครับเกมนี้ยังสาหัสอีกแต่เกมพวกนี้คือมันต้องสู้รบกันเหนื่อยอยู่แล้วนะครับสาวถ้ำนะครับเนโกะอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลย โอ้โห คูณเพิ่งมา เฮ้ยไม่มีคูณมาเลยเหรอเนี่ย คูณ4เท่านั้นเพราะว่าเกมนี้ไม่มีคอมโบนะครับทุกคนคูณได้เท่าไหร่เท่านั้นเลย โอ้เสียดายมากเลยนะ ได้เพิ่มรอบละคูณ1ตัว1ตัวอยู่อย่างเงี้ย สวยครับทุกคน มีต่อไหมเนี่ยอ๋อมีได้คิวต่ออยู่แล้วนะจัดไป โอ้โหเสียดายวายฟรีๆ โอ้โหหน้าลายไม่มานะทุกคนรอบสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับซื้อ bet 5ก็ไม่ได้นะครับได้แค่ bet 4นะครับผมเรียบร้อยจริงๆครับแบบนี้ <laughs> โอ้โหบางทีแอดไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปแอดก็ฮาดีเหมือนกันนะ แอดไม่เคยมาพูดไม่ดีนะครับมีมาพูดมึงมึงมึงอะไรก็ไม่รู้กับแอดด้วยเหมือนกัน แอดนี่งงเลยนะโมโหแอดอะไรขนาดนั้นไปทำอะไรขนาดนั้นนะให้ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนะครับแอดก็ไม่สามารถให้ถูกใจใครได้ทุกคนนะครับผม นี่แล้วดูนี่ก่อนนะครับ ตอนแอดเสียก็มีนะครับผมให้ดูตอนแอดเสียบ้างนะครับแอดไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดเหมือนกันนะ บางวันเล่นไม่ได้บางวันเล่นยากแล้วได้บางวันเล่นไม่ได้เลยก็มีนะครับ โอเคสวย115แหม่ scatter ขาดตัวเดียวอีก รางวัล mega นะครับ1 cc อีก2รอบ โอ้โห ต้องปั่นเองนะไหมเนี่ย148ครับทุกคน แอดจัด bet 20ให้ดูเปิดโทโบปั่นเองครับ โมโหเลยนะตอนนี้คือคูณไม่มีนะครับ ยกเว้นว่ามีแมวลงมาแค่นั้นโอ้ยเมื่อกี้เกือบได้อะไรนะ ไหลเฉยเลยทุกคน 74 ครับ ไปครับผม อีก 5 รอบ ได้ดอกนี้อีก โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันทุกคนเล่นไม่รอดนะครับผมก็ให้ดูตอนแอดเสียบ้านนะครับ อย่าดราม่ากันเลยนะครับผมอันนี้คือแอดเล่นจริงๆนะครับ อย่าไปหาว่าแอดอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีตัดต่อด้วยนะครับ คือช่องแอดตั้งแต่ทำมาไม่มีแน่นอนนะครับผมก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะ บายครับ